เราจะมาตำเครื่องนะคะ กระชาย ข่าอ่อน ตะไคร้ กระเทียม หัวหอมแดงค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ เราไปตำเครื่องกันเลยนะคะ เราตำละเอียดแล้วนะคะ หยาบๆไม่ต้องให้ละเอียดมาก เราก็จะมาใส่ข้าวเหนียวที่แช่น้ำแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลกต่อนะคะ โขลกจนให้ข้าวเหนียวละเอียดก่อนนะคะ เครื่องเราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหมกไก่ใส่หัวปลีกันเลยค่ะ ใส่เครื่องที่เราตำเรียบร้อยนะคะ ก็จะใส่ไก่ค่ะ ไก่ที่เราล้างและทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมาใส่ผงนัวนะคะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่นะคะ ผักอีเลิศ ผักผักอีเลิศ ใบแมงลักค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตพูดกลางพูดอีสานด้วยค่ะเด้อหัวปีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แช่น้ำเกลือแช่น้ำมะนาวเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาหมกหม้อเด้อค่ะ หมกใส่หม้อเอาใส่น้ำปลาร้าแบบนัวๆสิบ่ใส่น้ำตาลเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปลาร้าเรามันก็นัวกลมกล่อมแล้วค่ะ ก็จะเปิดไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องให้แรงค่ะ ก็จะมาปิดฝา เปิดไฟเบาๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว้าว แล้วก็หมกหม้อประมาณสิบห้านาทีแล้วนะคะ น้ำใกล้แห้งแล้วค่ะ ให้น้ำแห้งสักนิด อีกสักห้านาทีค่ะ แห้งแล้วนะคะ ก่อนปิดแก๊สแล้วก็ ใส่ใบแมงลักนิดหน่อยให้มันหอมค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ข้าวสีชมพูค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพามากิน หมกไก่ ใส่หัวปลีค่ะ ผักเข้ากับมี ใบแมงลัก สตอ สตอ มากินน้ำกันค่ะ กับสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สุคนพ้อกันอีกแล้วกับลูกสาวอีสานพากิน มื้อนี้สิพามากินข้าวค่ะ สตอลวกน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินน้ำกันค่ะ ข้าวสีชมพูพ่อแม่พี่น้อง ใบแมงลัก หมกหม้อมื้อนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆที่เข้ามาแวะชมและ ติดตามคลิปให้ค่ะเดี๋ยวลูกสาวอีสานตามไปเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนค่ะ เสียงเด็กขี่จักรยานอยู่ค่ะ อยู่ข้างนอก